สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว รั้วนะครับภายในสวนนะสำหรับคนที่กำลังจะทำรั้วนะครับรั้วภายในสวนหรือรั้วตัวบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับที่กำลังมองหาแบบ นะครับแล้วก็กำลังจะ คิดจะทำรั้วนะครับนะประเมินราคาในส่วนของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับนะ ก็เป็นการรีวิวให้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะให้กับใครที่กำลังจะ ทำรั้วนะครับกำลังจะหาแบบนะครับที่มันเหมาะสมนะครับในเรื่องของสถานที่แล้วก็งบประมาณของตัวเองด้วยนะครับ รั้วรั้วในนี้นะครับเป็นลักษณะเป็นเป็นรั้วแบบ ตาข่ายนะครับจะเป็นดูแบบโล่งๆแบบนี้สามารถที่จะมอง เห็นนะครับนะบรรยากาศด้านนอกเนี่ยแบบฟินๆกันเลยนะครับมองเห็นทุ่งนาสวยงาม อ่าอ่านะครับเดี๋ยว มาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละส่วนมันอะไรยังไงนะครับ ตัวรั้วเนี่ยนะครับมันเป็นเสาแบบ เขาเรียกว่าเสาสำเร็จมานะครับเนี่ยนะเป็นเสาสำเร็จมาขนาดความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับ สองจุดห้า เมตรแต่ว่า ขุดหลุมลงไปเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้น ความ ความยาวของเสานะครับความสูงของเสาเนี่ยที่เหลือก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ อ่าแล้วก็เอา เขาเรียกว่าเป็นเหล็ก เหล็กอ่าเป็นเหล็กเหล็ก ตะแกรงแบบนี้นะครับ นะที่เขาใช้ในการ หล่อเสานะครับนะเป็นเป็นเป็นเหล็กโครงสร้างเสานะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับ นะเป็นเหล็กเป็นเหล็กซี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเป็นพาดยาวนะครับพาดยาวมาเลย นะเป็นแบบนี้แล้วก็ เอามาคล้องกับตัวตะข่ายนะครับคล้องกับตัวตะข่ายตัวนี้ส่วนที่เป็นด้านบนนะครับแล้วก็ ส่วนที่เป็นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเหล็กเส้นขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาเกาะกับตะข่ายตัวนี้ อ่า อ่าส่วนตัวคานนะครับ คานดินที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีความสูงนะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซน สิบห้าเซนแล้วก็จะมีความ ความหนาตรงนี้อยู่ที่ประมาณสิบเซนนะครับประมาณนี้ อ่า ก็ ในเรื่องของราคานะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับช่วง มันเป็นช่วงของราคาสินค้ามันขึ้นเนาะเรื่องเหล็กเรื่องของวัสดุอะไรต่างๆนะครับมันขึ้นหมดเลย นะก็ เอาพูดถึงราคานะครับในช่วงที่ที่ทำมานะครับเป็นราคาเหมารวมนะครับ อ่าก็จะตกอยู่ที่ประมาณ อ่าเม็ดละ ห้าร้อยบาทนะครับตีเลขกลมๆเลยนะครับตีเผื่อด้วยเพราะว่าราคาวัสดุมันสูงขึ้นนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดในเรื่องของระยะนะครับระยะ ระยะของรั้วตรงนี้นะครับความห่างเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ล็อกละ สองจุดห้า เมตรโดยประมาณนะครับ สองจุดห้า เมตรโดยประมาณบางเมตรก็ไม่ สองจุดห้า เป๊ะนะครับ นะ เพราะฉะนั้น อ่าก็ ถ้าเกิดว่าจะ ทำลักษณะอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะเป็นแนวทางนะครับในการที่จะ ไปคำนวณนะครับค่าใช้จ่ายนะครับได้ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ เม็ดละห้าร้อยบาทนะครับแล้วล็อกหนึ่งมันตกที่ สองจุดห้า เมตรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อล็อกนะครับล็อกละประมาณ สองจุดห้า เมตรอันนี้โดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะสำหรับใครที่ คิดจะทำรั้วภายในสวนหรือภายในบ้านก็แล้วแต่นะครับแบบนี้ก็ดีหน่อยมันมันโปร่งมันโล่งดีนะครับมันสามารถที่จะมองเห็น ทิวทัศน์นะครับนะมองเห็นวิว รอบข้างได้ชัดเจนนะครับนะ แต่ว่าในระยะยาวนะครับถ้ามีหญ้ามีอะไร ยาวก็ต้อง ต้องหมั่นตัดกันหน่อยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็จะโปร่งโล่งดี อันนี้ก็เป็นรั้วนะครับภายในสวน แนะนำกัน รีวิวให้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ คิดจะทำรั้วนะครับนะถ้าทำเองได้ถ้าทำเองได้ก็ดีนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะอันนี้เป็นราคาที่ตีมาจากรับเหมาช่างทำนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้ อ่าก็โอเคนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูล ที่จะทำรั้วหาแบบอยู่นะครับที่ภายในสวน อ่าก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ